Lady มากล้าชีวิตกับละครมันคนละเรื่องจะแรงเบาก็ต้องดูเป็นเรื่องเรื่อง
โอเคปะคะ
ถึงบางวันฮอร์โมนจะขึ้นลง ก็อย่าลืมตัวเองใช้ชีวิตให้มงลง คุมสติแล้วกล้าพูดตรงๆผู้หญิงอย่างเราก็ไม่เคยเสียทรงจะเลิศจะฉันจะเก่งจะดังจะลงมือทำไม่ต้องกล้าเลยที่ทุกคนก็กล้าได้
คุมเลยไม่ต้องกลัวใครว่า Lady มากล้ากัน
Lady มากล้าเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อท้อไม่เท่าไร
เป็นยังไงบ้างอาการ ก็คือทั้งกันแดดนะคะ แล้วก็บำรุงผิวไปในตัว
เอาความสามารถเข้าใส่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นไต พลาดบ้างโดนบ้างแต่อย่าฟังคนรอบข้าง คุมฝันตัวเองเดี๋ยวสักวันโลกจะเห็นว่าเราน่ะเปรี้ยงปร้างจะเลิศจะฉันจะเก่งจะดังจะลงมือทำไม่ต้องกล้าเลยที่ทุกคนก็กล้าได้
คุมเลยไม่ต้องกลัวใครว่า Lady มากล้ากัน
Lady มากล่าชื่ออายแต่ไม่เคยอายใคร กล้าก้าวออกไปไม่ต้องกลัวโป๊ะจะสวยก็แค่โบ๊ะโบ๊ะผู้ชายไม่ดีก็ต้องโละ สวยใครบัญญัติมันน่าไม่ต้องกลัวอดเชื่อสิผู้หญิงทุกคนแม่งสวยหมดจะเลิศจะฉันจะเก่งจะดังจะลงมือทำไม่ต้องกล้าเลยที่ทุกคนก็กล้าได้
คุมเลยไม่ต้องกลัวใครว่า Lady มากล้ากัน
Lady มากล้ารักแท้ที่อะไรรักตัวเองไง คอมเมนต์แย่ๆก็ปล่อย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 มันไปอย่าให้มาขวางใจ แค่กดคีย์บอร์ดหรือยังไงคนที่พิมพ์มาเป็นใคร คุมตัวเองลองมองตรงไปข้างหน้าคิวทุกดราม่าจะเลิศจะฉันจะเก่งจะดังจะลงมือทำไม่ต้องกล้าเลยที่ทุกคนก็กล้าได้
คุมเลยไม่ต้องกลัวใครว่า Lady มากล้ากัน